เธอไม่เคยคิดเลยว่าทริปครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตตลอดไป เสียงเครื่องยนต์รถไฟดังครืดคราดขณะเธอนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนโปรยลงมาบางเบาเหนือเมืองเชียงใหม่ในยามเช้า สายหมอกคลอเคลียเหนือยอดไม้สีเขียวเข้มที่โอบล้อมสถานี มินตราเดินทางมาหาแฟนหนุ่มของเธอหลังไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน เขาชื่อพีทช่างภาพสารคดีอิสระที่ชอบท่องไปถ่ายรูปตามที่ห่างไกล เขาบอกว่าอยากพาเธอไปดูสถานที่ลับแห่งหนึ่งบนภูเขา เธอตื่นเต้นคิดว่านั่นอาจเป็นเซอร์ไพรส์ก่อนวันครบรอบของทั้งคู่ แต่ในใจกลับมีความรู้สึกบางอย่างแปลกๆที่เธออธิบายไม่ได้ พีทส่งข้อความมาสั้นๆถึงแล้วโทรหาด้วยนะที่นี่ไม่มีสัญญาณบางช่วง ข้อความนั้นดูปกติแต่สิ่งที่ทำให้มินตราชะงักคือคำว่าบางช่วง เหมือนเป็นคำเตือนที่สื่อถึงบางอย่างที่เขาไม่อยากพูดตรงๆ เมื่อรถไฟหยุดเธอลงที่สถานีเล็กๆในอำเภอแม่ริม กลิ่นดินเปียกจากฝนซึมเข้าจมูกทันที ลมเย็นพัดพาเสียงระฆังวัดดังแผ่วอยู่ไกลๆ พีทรออยู่ตรงลานจอดรถเขาสวมเสื้อกันฝนสีเทาเก่าๆ ผมเขาเริ่มยาวกว่าเดิมดวงตาดูลึกและเหนื่อยล้า เขายิ้มแต่รอยยิ้มไม่ถึงตาเหมือนเมื่อก่อน คิดถึงนะเธอพูดเบาๆแล้วเข้าไปกอด เขากอดกลับช้าๆก่อนพูดเพียงว่าดีใจที่มานะ น้ำเสียงนั้นเย็นจนเธอรู้สึกขนลุกเล็กน้อย ทั้งคู่ขับรถขึ้นทางเขาคดเคี้ยวถนนเปียกลื่นและเงียบผิดปกติ สองข้างทางเป็นป่าทึบเสียงจักจั่นดังระงมราวกับสะท้อนบางอย่างในใจ พีทเปิดเพลงเบาๆแต่เพลงนั้นเป็นจังหวะช้าและเศร้าจนเธอไม่กล้าพูด เราจะไปพักที่ไหนหรือเธอถามพอให้บรรยากาศไม่อึดอัด บ้านพักที่เพื่อนให้ยืมอยู่ใกล้จุดถ่ายรูปพอดี เขาตอบเรียบๆ เขาไม่มองหน้าเธอเลยขณะพูดมือจับพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด เธอมองออกไปเห็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ลิบๆและป้ายเตือนเขตห้ามเข้า แต่พีทกลับขับผ่านไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เมื่อถึงบ้านพักเสียงลมวิวลอดช่องหน้าต่างไม้ดังวังเวง บ้านหลังนั้นตั้งอยู่บนเนินสูงมองลงไปเห็นแม่น้ำสายหนึ่งไหลเอื่อย กลิ่นอับของไม้เก่าและฝุ่นจับหนาแตะจมูกทันทีที่เปิดประตู พีทยกกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพไปเก็บในห้องทำงานด้านใน พักก่อนนะเดี๋ยวค่ำๆจะพาออกไปถ่ายรูปเขาพูดก่อนปิดประตูลง เธอมองตามรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืดของห้อง แต่เมื่อหันไปมองอีกทีทุกอย่างกลับว่างเปล่า คืนนั้นฝนตกหนักจนฟ้าร้องสะเทือน ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบจนเธอใจสั่น พีทออกไปข้างนอกตั้งแต่หัวค่ำบอกว่าจะไปเช็คกล้องที่ตั้งไว้ในป่า เขาไม่พกโทรศัพท์ไปด้วย เพราะที่นั่นไม่มีสัญญาณ มินตรานั่งรออยู่บนโซฟาเสียงหยดน้ำจากหลังคาตกลงพื้นเป็นจังหวะ นาฬิกาเดินเกินเที่ยงคืนแต่พีทยังไม่กลับ เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าควรโทรหาตำรวจหรือไม่ แต่เธอไม่รู้แม้แต่เบอร์ของสถานีในละแวกนั้น ราวตีหนึ่งเสียงรถกระบะดังขึ้นหน้าบ้าน พีทกลับมาเปียกชุ่มทั้งตัวดวงตาแดงและใบหน้าเคร่งเครียด เกิดอะไรขึ้นเหรอเธอถามแต่เขาไม่ตอบ เขาเพียงพูดว่าอย่าออกไปไหนคืนนี้ได้ยินไหม แล้วเดินเข้าห้องทำงานปิดประตูดังปัง เธอได้ยินเสียงเขาขยับของบางอย่างคล้ายกับกำลังเปิดดูฟุตเทจ มีเสียงคลิกของกล้องและเสียงเทปกรอบแกรบ เธอเดินเข้าไปเงียบๆแง้มประตูดูเพียงเล็กน้อย ภาพในหน้าจอสะท้อนใบหน้าของผู้หญิงที่ไม่คุ้นเลย หญิงสาวในวิดีโอดูหวาดกลัวถูกมัดมือไว้กับเก้าอี้กลางห้องมืด เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังลอดออกมาจากลำโพง มินตราตัวแข็งทื่อใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน เธอปิดปากแน่นกลั้นเสียงสะอื้นไว้ ไม่ให้เขาได้ยิน พีทยังจ้องหน้าจออย่างไม่ละสายตามือเขาสั่นเล็กน้อย แต่แววตาไม่ใช่ความกลัวมันคือความหลงใหลแปลกประหลาด ภาพบนจอเปลี่ยนเป็นฉากป่าในเวลากลางวัน มีเงาคนลากบางสิ่งคล้ายร่างหญิงสาวไปตามทางดิน มินตราเผลอร้องเบาๆแล้วรีบถอยออกมา แต่พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดจนอากาศหยุดนิ่ง พีทหันขวับมามองประตูเปิดออกช้าๆ เธอเห็นอะไรเสียงเขาต่ำและเย็นเหมือนคนละคน เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลแต่พูดไม่ออก เขาเดินเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นโคลนและกลิ่นเหล็กจากตัวเขา มันไม่ใช่อย่างที่คิดเขาพูดพลางจับแขนเธอแน่น เธอสะบัดหนีวิ่งออกไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ประตูถูกล็อกจากข้างใน เธอถอยหลังไปชนโต๊ะกล้องทำให้กล้องตัวหนึ่งตกลงพื้น กล้องนั้นเปิดอัตโนมัติพร้อมแสงไฟสีแดงกระพริบ หน้าจอแสดงชื่อไฟล์ล่าสุดว่าหญิงที่หายไปศูนย์เจ็ด เธอมองจ้องตัวหนังสือเหล่านั้นราวกับไม่เชื่อสายตา เสียงฝีเท้าพีทใกล้เข้ามา เขายื่นมือมาช้าๆ มินตราฟังฉันก่อน แต่เธอไม่ฟังเธอคว้ากล้องขึ้นมาแล้ววิ่งไปที่ห้องน้ำ ล็อกประตูแน่นขณะเสียงฝนยังซัดกระจกไม่หยุด เธอนั่งลงกับพื้นหอบหายใจ เปิดดูภาพในกล้องด้วยมือสั่นเทา ภาพแรกคือใบหน้าหญิงสาวในเทปเดียวกับที่เธอเห็น ภาพต่อมาคือรูปถ่ายสถานที่คล้ายห้องในบ้านหลังนี้ มุมกล้องจับได้แม้แต่โคมไฟที่เธอนั่งอยู่ตรงหน้า เธอกลืนน้ำลายเสียงหัวใจดังในหูราวกับจะระเบิด เธอปิดกล้องแล้วมองไปรอบๆห้อง มีช่องระบายอากาศเล็กๆด้านบนที่อาจปีนออกได้ เธอเอื้อมมือขึ้นแต่เสียงประตูถูกเคาะสามครั้งดังขึ้นก่อน มินตราอย่าเปิดน้ำมันอันตราย เสียงพีทดังลอดเข้ามา เธอไม่แน่ใจว่าเขาพูดจริงหรือโกหก แต่เสียงอีกเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นจากด้านนอกบ้าน เสียงหญิงสาวแผ่วเบาช่วยฉันด้วย มินตราหน้าซีดเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง เธอหันไปมองกระจกเห็นเงาของพีทยืนอยู่หน้าประตู แต่เบื้องหลังเขาเธอเห็นเงาอีกเงาหนึ่ง สูงกว่ามีผมยาวและเลือดไหลจากใบหน้า เธอกรีดร้องสุดเสียงก่อนทุกอย่างดับวูบไปพร้อมเสียงฟ้าผ่าใหญ่ เสียงเดียวที่ยังคงอยู่ในความมืดคือเสียงกล้องคลิกบันทึกอัตโนมัติ และไฟสีแดงที่กระพริบไม่หยุดในเงามืดของบ้านหลังนั้น เสียงฟ้าผ่ายังคงดังสะท้อนในหัวของมินตราเมื่อเธอลืมตาขึ้น พื้นไม้เย็นเฉียบแนบแก้มเธอรู้สึกถึงกลิ่นคาวเหล็กที่ยังติดจมูก แสงไฟกระพริบวูบวาบเหนือศีรษะเหมือนกำลังจะดับอีกครั้ง เธอกระพริบตาถี่ๆพยายามตั้งสติ ห้องน้ำว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของพีทหรือเงานั้นอีก แต่เสียงฝนยังคงตกหนักไม่หยุดเสียงเหมือนมีใครเคาะหน้าต่างเบาๆ เธอพยายามลุกขึ้นมือสั่นจนแทบจับกล้องไม่อยู่ ไฟสีแดงบนกล้องยังคงกระพริบช้าๆ มันบันทึกต่อเนื่องแม้เธอจะหมดสติไปแล้ว มินตราเปิดดูหน้าจอด้วยความกลัวแต่ก็อยากรู้ ภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้ไม่ใช่เธอ มันคือภาพพีทยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องน้ำ ในมือเขามีมีดเปื้อนเลือด และเบื้องหลังคือเงาคนอีกคน เธอหายใจไม่ทั่วท้องร่างสั่นเทาจนกล้องเกือบหล่น ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงพีท เสียงนั้นแหบพร่าราวกับมาจากใครที่บาดเจ็บหนัก ช่วยด้วย เขาจะกลับมาแล้ว เธอตัวแข็งไม่แน่ใจว่าควรตอบไหม เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเหมือนอยู่หลังประตูจริงๆ เธอรวบรวมความกล้าค่อยๆหมุนลูกบิด ประตูเปิดออกช้าๆเสียงลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นดินชื้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มีรอยเลือดเป็นทางยาวลากผ่านพื้นไม้ไปทางห้องเก็บของ มินตราก้มลงดูรอยนั้นสดใหม่จนยังชื้นอยู่ เธอค่อยๆเดินตามรอยเลือดไปด้วยหัวใจที่เต้นแรง ในห้องเก็บของมีเพียงกล่องไม้เก่าๆซ้อนกันหลายชั้น เธอค่อยๆดึงกล่องออกทีละใบเสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด กล่องสุดท้ายหนักผิดปกติ เธอเปิดมันด้วยมือที่สั่นเทา ข้างในคือซองเทปกล้องหลายสิบม้วน แต่ละซองมีชื่อผู้หญิงต่างๆเขียนไว้ด้วยปากกาสีแดง พราวจินตนาออยเม ชื่อเหล่านี้เธอคุ้นหูเหมือนเคยเห็นในข่าวคนหาย มินตราหยิบเทปม้วนหนึ่งขึ้นมา มีตัวเลขกำกับว่า ศูนย์หก เธอเปิดดูผ่านกล้องที่ยังเปิดอยู่ ภาพที่ปรากฏคือหญิงสาวคนเดิมในวิดีโอเมื่อคืน เธอถูกมัดไว้กับเสาไม้กลางห้องมืด ได้ยินเสียงพีทหัวเราะเบาๆอยู่ข้างหลังกล้อง เธอสวยดีนะแสงตกโดนหน้าแบบนี้พอดีเลย มินตราอาเจียนแทบไม่ทัน มือเธอสั่นจนกดปิดกล้องแทบไม่ถูก ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูหน้าบ้านดังขึ้น เสียงเท้าเดินช้าๆเข้ามาในห้องโถง เธอรีบเก็บเทปทั้งหมดใส่กระเป๋าแล้วหลบหลังตู้ พีทเดินเข้ามาในบ้านตัวเปียกชุ่มมีโคลนติดรองเท้า เขาถือไฟฉายและมีดเล่มเดิม เขามองรอบๆบ้านช้าๆเหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง มินตราอยู่นี่หรือเปล่า เสียงเขาเรียกอย่างอ่อนโยนแต่เย็นเฉียบ เธอกัดริมฝีปากแน่น พยายามไม่ให้หายใจแรง พีทเดินผ่านหน้าตู้เสียงรองเท้าเสียดพื้นไม้ดังครืด เขาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ เขาเปิดประตูเข้าไปแล้วเงียบไปนานหลายวินาที เธอได้ยินเสียงถอนหายใจยาว จากนั้นเสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งดังขึ้นในบ้าน พีทรับสายเสียงปลายสายฟังไม่ชัด แต่เธอได้ยินคำว่าศพและป่าเหนือ หัวใจมินตราแทบหยุดเต้น เขาตอบกลับสั้นๆ คืนนี้เก็บให้เสร็จก่อนวางสาย พีทเดินออกจากห้องน้ำหยิบเป้สะพายหลังขึ้นมา เขาเดินไปหยุดตรงประตูหลังบ้าน อย่าให้ฉันต้องหานานนะมินตรา เขาพูดก่อนเดินออกไป เสียงประตูปิดลงพร้อมกับสายฝนที่ยังคงตกหนัก เธอรอจนเสียงรถหายไปจากทางดิน แล้วรีบออกจากที่ซ่อนทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอคว้ากล้องและเทปทั้งหมดติดมือไปด้วย เธอเปิดประตูหลังบ้านวิ่งฝ่าฝนลงทางเขา รองเท้าลื่นจนล้มหลายครั้งแต่เธอไม่หยุด กลิ่นโคลนและกลิ่นเหล็กในอากาศทำให้เธอแทบสำลัก เธอเห็นแสงไฟจากกระท่อมไม้หลังเล็กอยู่ลิบๆ เสียงหมาเห่าดังขึ้นเป็นจังหวะ เธอวิ่งไปจนถึงกระท่อมนั้นเคาะประตูอย่างร้อนรน ประตูเปิดออกเป็นชายชราหนวดขาวถือโคมไฟ เกิดอะไรขึ้นหนู เขาถามน้ำเสียงตกใจเมื่อเห็นเธอเปื้อนเลือด มินตราพูดไม่ออกยื่นกล้องให้ชายคนนั้นดู ช่วยด้วยเขาฆ่าคนเขาอยู่บนเขา ชายชราพาเธอเข้ามาในกระท่อม ข้างในมีกลิ่นยาสูบและกลิ่นชื้นของไม้เก่า เขาหยิบผ้าขนหนูให้และถามว่าใครฆ่าใครหนู เธอเล่าทุกอย่างจนเสียงสั่น ชายชราเงียบอยู่นานก่อนพูดว่า ที่นี่เคยมีคนหายไปหลายคนตำรวจมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยเจออะไร เขาเปิดลิ้นชักหยิบโทรศัพท์เก่าขึ้นมา แต่ไม่มีสัญญาณ เราต้องรอถึงเช้าแล้ว ค่อยลงไปแจ้งเขาพูดเสียงเบา มินตราพยักหน้าแต่ยังไม่วางใจ เธอเปิดดูเทปอีกม้วนเพื่อหาหลักฐานเพิ่ม คราวนี้เป็นภาพในเวลากลางวัน หญิงสาวคนหนึ่งถูกบังคับให้ถือกล้องและพูดบางอย่าง เสียงในวิดีโอพูดว่า ถ้าใครดูเจอนี่แปลว่าฉันไม่รอดแล้ว จากนั้นภาพก็ตัดไปเป็นใบหน้าพีทยิ้มตรงกล้อง มินตราสะอื้นเธอเริ่มเข้าใจว่าพีทไม่ได้ถ่ายสารคดีธรรมดา เขาถ่ายการหายตัวของผู้หญิงจริงๆ ชายชราเห็นสีหน้าเธอแล้วพูดว่า กล้องนั่นอย่าเปิดอีกเลยหนูไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรมาได้บ้าง คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุก เสียงบางอย่างดังขึ้นบนหลังคาเสียงเหมือนมีคนเดิน ชายชราหยุดพูดทันที มองขึ้นไปด้วยสายตาแข็ง เสียงฝนเงียบลงราวกับมีใครปิดสวิตช์ มินตราจับกล้องแน่นจนมือชา แสงจากโคมไฟสั่นไหวไปมา เงาร่างบางอย่างเคลื่อนผ่านหน้าต่างด้านหลัง เธอหันไปทันทีเห็นเพียงเงาเปียกชุ่มยืนอยู่ตรงนั้น ชายชราหยิบปืนลูกซองเก่าจากผนัง อยู่นิ่งๆหนูเขาพูดก่อนเดินไปที่ประตู ประตูเปิดออกพร้อมสายลมแรงและเสียงหวีดวูของลมฝน ไม่มีใครอยู่ข้างนอก แต่มีรอยเท้าเปียกสองคู่บนพื้นดินหน้ากระท่อม มินตรามองรอยเท้าแล้วใจเย็นลงไม่ได้ รอยหนึ่งของรองเท้าหนังที่เธอจำได้ดี เป็นคู่เดียวกับของพีท เธอกระซิบเขาตามมาแล้ว ชายชรารีบปิดประตูล็อกกลอนแน่น แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเสียงกล้องในมือมินตราก็ดังขึ้นเอง ไฟสีแดงเริ่มกระพริบอีกครั้ง หน้าจอกล้องเปิดอัตโนมัติแสดงภาพถ่ายทอดสดจากมุมสูง ภาพคือภายในกระท่อมที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ และที่มุมจอเธอเห็นเงาของพีทยืนอยู่ด้านหลังชายชรา ยิ้มกว้างเหมือนเมื่อก่อนที่เขาเคยยิ้มให้เธอ เสียงหายใจของมินตราดังชัดในห้องเล็กที่สั่นสะเทือนด้วยฝนและลม เธอจ้องหน้าจอกล้องที่ยังถ่ายทอดภาพสดของกระท่อม ภาพนั้นขยับช้าๆเหมือนมาจากกล้องอีกตัวที่เธอไม่รู้ว่าตั้งไว้ที่ไหน ในมุมนั้นพีทยืนอยู่จริงๆยิ้มบางๆหลังชายชราโดยไม่มีเสียงใดออกจากปาก มินตราตัวแข็งรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหลทั่วร่าง ชายชราหันกลับไปช้าๆแต่ข้างหลังไม่มีใคร พีทในจอกลับยกมีดขึ้นแล้วภาพก็ตัดดับวูบ กล้องในมือมินตราดับเองไฟสีแดงหายไปในทันที หนูโยนกล้องทิ้งไปเดี๋ยวนี้ชายชราพูดเสียงเข้ม แต่มินตรากลับกำแน่นรู้สึกว่ามันคือหลักฐานเดียวที่เหลือ เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากใต้พื้นไม้ คล้ายเสียงเล็บข่วนและเสียงหายใจของคน ชายชราหยิบไฟฉายส่องลงไปตรงรอยแตกของพื้น มีของบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง เธอก้มดูเห็นดวงตาคู่หนึ่งมองตอบกลับขึ้นมาจากความมืด มินตรากรีดร้องถอยหลังชนโต๊ะ กล้องตกกระแทกพื้นเปิดอัตโนมัติอีกครั้ง บนหน้าจอแสดงภาพใหม่ เป็นภาพจากใต้พื้นบ้านมุมเดียวกับที่พวกเขายืนอยู่ มีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆช่วยฉันด้วยเขาฝังฉันไว้ที่นี่ ชายชราเหงื่อไหลทั่วหน้าเขารีบเปิดช่องพื้นทันที กลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นเลือดเก่าพุ่งขึ้นมาอย่างแรง ใต้พื้นคือโพรงขุดลึกลงไปในดิน มีเศษเสื้อผ้าเปื้อนเลือดและกะโหลกสีเหลืองซีด มินตราแทบเป็นลมเธอถอยหลังชนกำแพง ชายชราส่องไฟลงไปอีกเห็นเศษผมยาวพันอยู่กับโครงเหล็ก พระเจ้าที่นี่มันไม่ใช่บ้านธรรมดาเขาพึมพำ มินตราตาโตเธอจำได้ว่าโครงเหล็กนั้นเหมือนในเทปหมายเลขศูนย์หก ที่พีทถ่ายผู้หญิงคนนั้นไว้ เธอพูดเบาๆเขาฝังพวกเธอไว้ใต้บ้านนี้ เสียงประตูหน้ากระท่อมดังขึ้นแรงจนผนังสั่น ทั้งคู่หันขวับไปมอง ไฟในกระท่อมดับพรืบเหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่ส่องผ่านหน้าต่าง เงาร่างของพีทยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขามองเข้ามาในความมืดมือถือไฟฉายอีกอัน หนีทำไมมินตราเสียงเขานุ่มแต่น่ากลัวจนขนลุก ชายชราขยับปืนขึ้นเล็ง อย่าเข้ามา พีทหัวเราะเบาๆปู่ก็รู้ว่ามันไม่จบง่ายแบบนั้น คำพูดนั้นทำให้มินตราหันไปมองชายชราทันที ดวงตาเขาสั่นไหวเหมือนมีความลับบางอย่าง ปู่รู้จักเขาเหรอเธอถามเสียงสั่น ชายชรานิ่งไปก่อนตอบเขาเคยเป็นลูกศิษย์ฉัน คำตอบนั้นทำให้เลือดในตัวเธอเย็นเฉียบ พีทก้าวเข้ามาอีกสองก้าว ผมเตือนแล้วว่าอย่ามายุ่งในเขตนี้เขาพูดเสียงเย็น ชายชรากระชับปืนแกทำอะไรลงไปพีททำไมต้องฆ่าพวกเขา ผมไม่ได้ฆ่าผมบันทึกความจริงเขาตอบพร้อมรอยยิ้ม มินตรารู้ว่าต้องหนีตอนนี้ เธอคว้ากล้องและกระเป๋าเทปแล้ววิ่งไปที่ประตูหลัง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก้องกังวานกลางฝน เธอหันกลับไปเห็นชายชราล้มลงกับพื้นเลือดไหลจากอก พีทยังยืนอยู่ตรงเดิม เขาไม่ได้ยิงแต่ในมือเขามีปืนอีกกระบอก มันต้องเป็นแบบนี้เสมอเขาพูดเหมือนคนละเมอ มินตราวิ่งออกไปสุดแรงฝ่าฝนและโคลนที่ถาโถม เสียงฟ้าร้องตามหลังเหมือนเสียงคำรามของภูเขา เธอหกล้มหลายครั้งจนเข่าแตกเลือดซึม แต่ยังวิ่งต่อโดยไม่หันกลับ เสียงฝีเท้าพีทตามมาติดๆและเสียงกล้องในมือเขาดังคลิกเป็นจังหวะ เธอหลบเข้าไปในป่าทึบเสียงแมลงกลางคืนดังระงม ลมหอบกลิ่นคาวเลือดลอยมากับความชื้น เธอหยุดพักหลังต้นไม้ใหญ่หอบหายใจแรง เธอเปิดกล้องดูอีกครั้งเพื่อหาทางนำทาง แต่ภาพในหน้าจอไม่ใช่ป่า มันคือภาพจากด้านหลังเธอ ใครบางคนกำลังถือกล้องอีกตัวถ่ายเธออยู่ เธอหมุนตัวทันทีแต่ไม่เห็นใคร เสียงหัวเราะของพีทดังมาจากทุกทิศ เธอถ่ายเก่งดีนะมินตราแต่ฉันถ่ายดีกว่าเสมอ เธอร้องไห้ทั้งที่ยังพยายามวิ่งต่อ ต้นไม้เริ่มหนาแน่นขึ้นจนแทบมองไม่เห็นทาง ฝนซัดใบไม้กระแทกหน้าเจ็บแสบ เธอเห็นแสงไฟสลัวอยู่ลึกเข้าไป เป็นกระท่อมอีกหลังหนึ่งที่ดูเก่าจนแทบพัง เธอพุ่งเข้าไปโดยไม่คิด ประตูเปิดออกเองราวกับมีคนรออยู่ ข้างในเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียน มีกล่องไม้เรียงเป็นแถวมีหมายเลขเขียนไว้เหมือนเดิม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เธอเปิดกล่องหมายเลข ศูนย์ เก้า ข้างในคือภาพถ่ายเธอเองในหลายมุม ตอนอยู่บนรถไฟตอนกอดพีทตอนหลับบนโซฟา และภาพเธอเมื่อไม่กี่นาทีก่อนในป่า ภาพสุดท้ายคือใบหน้าเธอตอนตกใจสุดขีดมุมเดียวกับที่เธอยืนตอนนี้ เธอมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นกล้องไหนเลยที่ตั้งอยู่ เสียงประตูปิดลงเบาๆข้างหลัง พีทยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาแดงก่ำแต่ใบหน้ายังยิ้ม ฉันบอกแล้วอย่าเปิดของที่ไม่ใช่ของเธอ มินตราถอยหลังมือสั่นถือกล้องแน่น นายฆ่าพวกเขาทำไม เธอถามเสียงแผ่ว พวกเธอไม่หายไปพวกเธอถูกบันทึกไว้ตลอดไปเขาตอบนิ่ง เธอสั่นหัวนายบ้า พีทยกกล้องขึ้นมาถ่ายเฟชวาบเข้าตาเธอจนมองไม่เห็นอะไรชั่วขณะ เมื่อภาพกลับมาชัดเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่มีเสียงจากด้านหลังมินตรามองกล้องสิ เธอหันกลับไปเขายืนห่างไม่ถึงหนึ่งเมตร มือเขาเปื้อนเลือดแต่ถือกล้องอีกตัว เธอผลักเขาสุดแรงจนเขาล้มชนโต๊ะ เทปและกล่องหล่นกระจายเต็มพื้น บางม้วนแตกออกภาพในเทปฉายกระพริบบนผนัง เป็นภาพหญิงสาวหลายคนร้องให้เรียกชื่อเดียวกัน มินตรา เธอแทบหยุดหายใจ พีทหัวเราะเบาๆ เห็นไหมเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาแล้ว เธอคว้ามีดจากโต๊ะฟันไปข้างหน้าโดยไม่คิด เสียงโลหะกระทบกันดังแกร้งเขาปัดป้องไว้ทัน ทั้งคู่ต่อสู้ท่ามกลางเสียงฝนและแสงไฟสั่นไหว กล้องตกพื้นยังคงบันทึกทุกวินาที เลือดกระเซ็นเปื้อนเลนเธอแย่งมีดมาได้ แทงเข้าที่ไหล่เขาเต็มแรง เขาล้มลงหอบหนักแต่ยังยิ้มอยู่ หนีสิมินตราหนีให้สุดเท่าที่กล้องฉันยังถ่ายทัน เธอไม่รอเขาเอื้อมมือมาคว้าแต่เธอผลักออก เธอเปิดประตูพุ่งออกไปท่ามกลางสายฝน ภาพสุดท้ายในกล้องคือพีทนอนยิ้มเลือดไหลไม่หยุด แต่ไฟสีแดงบนกล้องของเขายังคงกระพริบ มินตราวิ่งไม่หยุดจนถึงทางลาดที่เห็นแม่น้ำเบื้องล่าง เสียงฟ้าผ่าดังอีกครั้ง จนแสงสว่างวาบทั่วป่า เธอมองกลับไปเห็นกระท่อมเริ่มลุกไหม้จากเปลวไฟที่ไม่รู้มาจากไหน เธอกล้องในมือส่องกลับไปอีกครั้ง บนหน้าจอปรากฏภาพพีทยืนอยู่หน้ากระท่อมอีกครั้ง ทั้งที่เมื่อครู่เธอเพิ่งเห็นเขาล้มตายอยู่ตรงนั้น เสียงฟ้าผ่าดังก้องสะท้อนทั่วหุบเขา มินตรายืนหอบหายใจอยู่ริมหน้าผา มือเธอกำกล้องแน่นจนเลือดซึมจากนิ้ว แสงไฟจากกระท่อมที่ลุกไหม้สว่างขึ้นกลางป่ามืด เปลวไฟสะท้อนในน้ำตาของเธอ แต่ภาพบนหน้าจอกล้องกลับไม่ตรงกับสิ่งที่เธอเห็น ในกล้องพีทยังยืนอยู่หน้ากระท่อม เขาไม่ได้ล้มตายเหมือนที่เธอเห็นก่อนหน้านั้น ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น อย่ากลัวเลยมันยังไม่จบเสียงจากกล้องดังขึ้นเบาๆ มินตราสะดุ้งปิดกล้องทันที แต่เสียงยังดังต่อจากในอากาศ เธอถ่ายเก่งขึ้นนะเสียงนั้นดังอยู่ข้างหูทั้งที่ไม่มีใครอยู่ไกล เธอวิ่งต่อโดยไม่หันกลับ เท้าเปื้อนโคลนจนรองเท้าหลุดแต่เธอไม่สน ลมหอบกลิ่นไหม้และกลิ่นเลือดไล่ตามหลัง ทุกก้าวที่เหยียบพื้นดินเหมือนมีใครเดินตาม เสียงกล้องในกระเป๋าดังคลิกเองทุกสองสามวินาที เธอรู้ว่ามันยังบันทึกต่อแม้เธอไม่ได้เปิด เมื่อเธอมาถึงถนนลูกรังสายเล็กๆ ก็เห็นแสงไฟรถ รถกระบะของตำรวจท้องที่แล่นมาช้าๆ เธอโบกมือทั้งน้ำตา ช่วยด้วยเขาฆ่าคนเขายังอยู่ในป่า นายตำรวจสองคนรีบลงมาจากรถ หนึ่งในนั้นหยิบผ้าห่มคลุมตัวเธอ อีกคนถามเสียงจริงจัง เธอพูดถึงใคร พีทเขาฆ่าผู้หญิงหลายคนฉันเห็นเทปฉันมีหลักฐาน เธอยื่นกล้องให้แต่พอกล้องเปิดขึ้นภาพในนั้นกลับเป็นสีดำสนิท ไม่มีเทปไม่มีเสียงไม่มีแม้แต่เฟรมเดียวที่เธอจำได้ นายตำรวจมองหน้าเธอด้วยแววสงสัย กล้องนี้ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย มินตราส่ายหน้าแรงไม่จริง ฉันเห็นฉันบันทึกไว้หมด เธอคว้ากล้องคืนมาเปิดทุกเมนูแต่ไม่มีแม้แต่ไฟล์เดียว ใจเย็นนะน้อง นายตำรวจอีกคนพูดเสียงอ่อน เราจะพาไปพักก่อนเดี๋ยวส่งทีมขึ้นไปตรวจดู เธอนั่งในรถมือยังกอดกล้องไว้แน่น เสียงวิทยุตำรวจรายงานว่าพบไฟไหม้ในเขตภูเขาแม่ริม นายตำรวจพูดกับคนขับอาจเป็นบ้านของช่างภาพคนนั้น มินตราชะงักใช่ค่ะบ้านของพีท รถวิ่งฝ่าความมืดจนถึงปากทางเขา กลิ่นควันยังลอยมาแรงจนแสบจมูก พวกเขาเดินขึ้นทางดินเพื่อดูจุดเกิดเหตุ กระท่อมเหลือเพียงโครงไม้ไม่ดำ ไม่มีศพไม่มีกล่องเทปไม่มีอะไรหลงเหลือ เพียงเศษโลหะบางอย่างที่ละลายจนบิดงอ เธอจำได้ว่าเป็นขาตั้งกล้องของพีท เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเบาๆดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแล้ว มินตราหน้าเสียไม่น่าฉันเพิ่งอยู่ที่นี่กับเขาเมื่อคืน แต่ตำรวจกลับมองกันเงียบๆคุณหมายถึงพีทนักถ่ายสารคดีเหรอครับ เธอพยักหน้าน้ำตาไหลใช่เขาเขาเป็นแฟนฉัน ตำรวจนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ พีทเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าซ้ำลงกลางอก ไม่จริงฉันเพิ่งกอดเขาฉันพูดกับเขา นายตำรวจยื่นโทรศัพท์ให้ดูข่าวเก่า บนจอเป็นภาพศพพีทที่ถูกพบในป่าบนเขาเดียวกัน รายงานระบุว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าผู้หญิงหกคน และฆ่าตัวตายก่อนถูกจับ มินตราตัวสั่นมือหลุดจากกล้องจนตกพื้น เธอถอยหลังช้าๆเหมือนร่างไร้น้ำหนัก ภาพเมื่อคืนย้อนกลับมาในหัวทุกฉาก เสียงหัวเราะของพีทกลิ่นเลือดกล้องที่ไม่เคยหยุดถ่าย ทุกอย่างหมุนวนเหมือนฝันร้าย ไม่เขายังอยู่เขาไม่ตายเขาอยู่ในกล้องนั่นเธอตะโกน แต่ตำรวจพยายามพาเธอออกจากจุดนั้น บนรถขากลับเธอกอดกล้องแน่นจนลมหายใจติดขัด ไฟสีแดงเล็กๆบนกล้องกลับมากระพริบอีกครั้งเอง เธอไม่แตะมันแต่เสียงในลำโพงเริ่มดังขึ้น มินตราอย่าปล่อยให้พวกเขาเชื่อว่าเธอบ้า เธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาเอ่อพี่เหรอนั่นนายใช่ไหม เสียงหัวเราะเบาๆตอบกลับเธอคือส่วนหนึ่งของสารคดีแล้ว เธอพยายามโยนกล้องออกนอกหน้าต่าง แต่เหมือนแรงบางอย่างรั้งไว้แน่น มือเธอไม่ขยับราวกับมีกระแสไฟวิ่งผ่าน ภาพบนหน้าจอกลับกลายเป็นใบหน้าเธอเอง ดวงตาเบิกกว้างแววตาว่างเปล่าเหมือนคนตาย หยุดนะเธอร้องลั่นแต่ตำรวจไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อรถถึงสถานีเธอถูกพาไปพักในห้องสอบสวน เจ้าหน้าที่หญิงนำผ้าแห้งมาให้ เธอวางกล้องไว้บนโต๊ะแล้วพยายามอธิบายทุกอย่าง แต่ไม่มีใครเชื่อ จนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดกล้องดูเอง ไม่มีไฟไม่มีแบตเตอรี่ด้วยซ้ำเขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ แต่ทันใดนั้นกล้องกลับเปิดขึ้นเอง ภาพแรกที่ฉายคือใบหน้าของเจ้าหน้าที่คนนั้น ตามด้วยภาพมินตรานั่งอยู่ตรงโต๊ะ ในมุมกล้องที่ไม่มีใครตั้งไว้ ทุกคนในห้องเงียบกริบ แสงไฟในห้องกระพริบแรงจนเกือบดับ มินตราลุกขึ้นช้าๆรู้สึกเย็นเฉียบทั่วร่าง เสียงพีทดังขึ้นอีกครั้งเธอกำลังถ่ายตอนนี้อยู่ เธอคว้ากล้องและวิ่งออกจากห้อง ตำรวจตะโกนตามแต่เธอไม่ได้ยิน เธอออกไปยังลานโล่งหน้าสถานี ฝนเริ่มตกอีกครั้งเสียงลมวิวพัดวิวผ่านต้นไม้ เธอเปิดกล้องดูเป็นครั้งสุดท้าย ภาพที่เห็นคือเธอกำลังยืนตรงนี้ ในจุดเดียวกันเสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่อีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเธอถือมีด มินตราอ้าปากค้างใจเต้นแรงราวจะขาด ภาพในกล้องค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองตรง ใบหน้านั้นยิ้มกว้างเหมือนพีท ถึงเวลาเธอต้องถ่ายต่อแล้วมินตราเสียงพีททังพร้อมหัวเราะ กล้องดับวูบแสงสีแดงหยุดนิ่ง เธอโยนมันลงพื้นแล้ววิ่งหนีสุดแรง แต่ขณะที่เธอหันกลับไป กล้องเปิดขึ้นอีกครั้งเอง แสงไฟสีแดงติดค้างไม่ดับ และบนหน้าจอปรากฏข้อความสั้นๆ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงหลังจากเธอมาถึงเขาไม่ใช่คนเดียวที่ถูกบันทึกไว้ เสียงหัวเราะดังลั่นจากในกล้อง กล้องค่อยๆหมุนไปจับภาพป่าเงียบงันในคืนฝนตก ก่อนค้างไว้ที่รอยเท้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ค่อยๆจางหายไปในโคลนอย่างช้าๆ